เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งกลุ่มไหนที่สมบูรณ์แล้วนั่งลงครับ เอากลุ่มไหนยังอ่านั่งลงถ้าตรวจสอบแล้วรายชื่อไม่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดเป็นเรื่องนะทำโทษนะ รุ่นพี่ช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยว่ากลุ่มทั้งหมดมีรายชื่อเข้าจากกลุ่มเขาจะมีรายชื่อแล้วชนกันอยู่ในกลุ่มนะนะครับคนที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มดึงออกมาครับ คนที่มั่วไปในกลุ่ม อยู่อยู่ในกลุ่มเลยอาถามว่าใครชื่ออะไรอยู่ในกลุ่มน่ะ อ่า เขาจะจับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ด้วยถามเลย คือถ้าสมมติว่าชื่อครบเขาจะหาของจริงในกลุ่ม เอาให้เวลานับสิบ ห้า เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองมีการเคลื่อนย้าย ท่านที่ยืนนะครับมันต้องมีการเคลื่อนย้ายนั่งนั่งนั่งนะครับ ได้ไหมครับชิดๆกันหน่อยนึงชิดเลยชิดกัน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 เลยนะชิดเลย อ่า เออผมก็อยู่ด้านนอกผมอยากได้ไฟลอยเหลือเกินแต่ไม่ได้เนาะ ฝั่งโน้นแน่นเหลือเกินขยับมานะครับฝั่งนี้ยังว่างๆอยู่นั่งทุกคนนะครับขยับเลยขยับมาเลยอ่า ฝั่งฝั่งที่ยืนนะครับมีเก้าอี้ไหม เก้าอี้ให้เต็มวงถ้าสมมุติเข้าวงไม่ได้อนุญาตให้ตัดวงแล้วไปยืนยืนรอด้านนอกลุ้นเพื่อนด้านนอก นะครับลุ้นเพื่อนด้านนอกได้แต่เพื่อนที่อยู่ด้านใน ระวังไว้นะครับใช้ความเร็วกับประสาทนิดนึงเก้าอี้สองตัวว่างครับสองตัวว่างเอาออกครับอุปสรรคเล็กน้อย ตรงนั้นใส่วงให้เต็มนะครับใส่วงให้เต็ม เอาคนท้องออก แล้วไม่นั่งท่านมาอยู่ตรงกลางครับมาเลยครับมาเลยครับปรบมือต้อนรับด้วยครับ เชิญครับเชิญครับทุกท่านเลยครับโอเคครับมาเลยครับมาเลยครับยังไงท่านก็โดนแน่อยู่แล้ว เชิญครับ โดนแน่อยู่แล้วครับไอ้อยู่ตรงกลางนั่นแหละทั้งหมดอันนี้เชื่อมวงให้เต็มเชื่อมวงให้เต็ม นะครับ เอาพร้อมยังใครที่ไปซ่อนอยู่ด้านหลังเชิญข้างหน้าครับเชิญครับด้านหลังแถวหลังแถวซ้อนอ่ะเชิญทั้งหมดนะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเอาเสียงปรบมือต้อนรับแถวหลังนะฮะเชิญทุกคนนะครับ ทุกคนครับทุกคนครับใครใครไม่อยู่มันจะเป็นแถวเดียวนะครับแถวซ้อนเอามาให้หมดนะ เชิญเลยครับ ออกไปช่วยกันดูนะเปิดทางให้เพื่อนออกด้วยสิครับผม อ่ะไปยืนมีแต่หนุ่มๆอยู่ตรงกลางเอาสาวๆเนี่ยแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนใช่ไหมครับห้าคนหกคนเชิญเชิญด้านนอกปรบมือต้อนรับสาวทั้งห้าท่านครับ มาออกมาแล้วสาวสวยหนึ่งท่านสองท่าน อ่ะยัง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 ไม่ยอม อ่าเอา อ่า เออ เอออ่ะ อ่ะ โอเคกติกามีไว้อย่างนี้นะครับอ่าฝั่งนี้เป็นไงครับโอเคยัง เอายังยังกลัวอีกเอาสอนสอนกลัวกลัวมันซ้อน อ่าถ้าถ้าซ้อนออกมานะครับเก้าอี้อย่าให้ไปเป็นอุปสรรคดึงเก้าอี้ออกมาฮะ ท่านท่านท่านก็พยายามจะหาที่นั่งอยู่นั่นแหละครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้โห อ่ะอย่างนี้ ถ้าผมนับหนึ่งให้ท่านเอ่ยคำว่าจ๊ะจ๋าแล้วเลื่อนไปทางเก้าอี้ทางขวามือหนึ่งที่ เข้าใจไหมครับขวามืออยู่ไหนยกมือขวาฮะ จ๊ะจ๋าทางขวาเลื่อนไปหนึ่งที่นะครับ หนึ่ง ลองจ๊ะจ๋าแล้วเลื่อนไปอีกหนึ่งที่ลุกขึ้นแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ของเพื่อนข้างๆเนี่ยฮะมันก็จะขยับไปเรื่อยนึกออกไหมครับเอาลองนะครับหนึ่งจ๊ะจ๋า อ่า เก้าอี้ไม่ต้องเอาไปเอาแต่ตัวเอาแต่ตูด เอาแต่ตูด หนึ่ง ร้องดังๆด้วยนะครับหนึ่งจ๊ะจ๋า ลุกสิจ๊ะจ๋าก็ลุกสิอ่าเอาเร็วขึ้นจ๊ะจ๋า เอาช้ากันจ๊ะจ๋า โอเคเริ่มได้เริ่มได้จ๊ะจ๋า เออเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้ผมบอกแล้ว จ๊ะจ๋าท่านไม่ต้องเออ โอเคโอเคได้นะหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวห้ามนั่งตักนะครับห้ามนั่งตักนะ ถ้า ผมนับสองให้ท่านร้องคำว่าจ๋าจ้าดังๆแล้วมาทางซ้ายมือ ได้ไหมครับ นับหนึ่ง เงียบเอง อ้าวจ้าก็ลุกสิครับ อ่านับสอง เออเริ่มได้นับสอง ผมเห็นนั่งเฉยกันเลยนะไม่เห็นขยับเลยนะ อาคุณพี่ไปดูด้วยใครไม่ขยับจับออกมาจับออกมา นับหนึ่งจ้าจ๋า นับหนึ่งจ้าจ๋า นับสองจ๋าจ้า นับสองจ๋าจ้า นับหนึ่งจ้าจ๋า นับสองจ๋าจ้า จ๋าจ้า ไหนไหนไหนใครไม่มีใครไม่มีที่ไหน โอ้ โอ้ เนียนเลยเนียนเลยนั่งลงนะทีนี้ถ้าผมนับสามท่านที่อยู่เดี๋ยวใจเย็นนะครับท่านโดดเลยครับ ถ้าผมนับสามขอให้ท่านลุกขึ้นแล้วไปหาที่นั่งที่ห่างจากตัวเองสิบที่ นะครับกติกาห้ามวิ่งไขว้กันขอให้ท่านไปแบบนี้แบบนี้ห้ามวิ่งวิ่งผ่านตรงกลางห้ามพื้นที่ตรงกลางห้ามขอให้ท่านวิ่งไปแบบนี้แบบนี้สิบที่นับจากท่านไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ หนึ่งจ้าจ๋า จ้าจ๋า เอาไปแล้วยังยังไปแล้วออกมาครับออกมายืนครับออกมายืนเลยครับออกมายืนเลยครับยังครับยืนเลยฮะ หนึ่งจ้าจ๋า นับสาม วิ่ง เอาเอาสิบที่อยู่ตรงไหนสิบที่นับนับสิบที่อยู่ตรงไหนเอาใครใครหาไม่ได้ใครหาไม่ได้จับออกมาหาไม่ได้จับออกมา หาไม่ได้จับออกมา ไหนมีละโดนแล้วคุณพี่ใส่สูทเจอแล้วคุณพี่ใส่สูทยืนอยู่ตรงนั้นนะครับคุณพี่ใส่สูทครับโอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาลงไปก่อนเดี๋ยวหาที่ก่อนพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไปอยู่หลังด้วยด้วย ด้วย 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 ด้วยด้วย เอาเอาใหม่เดี๋ยว สามเตรียมตัวครับสามเตรียมตัว อ่าเชิญเชิญด้านในครับสามครับนับสาม อ่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบตามพี่เจี๊ยบไปเลยครับ
เตรียมตัวเด้อ
พี่เจี๊ยบตัวเล็กเหลือเกินนะครับอย่าไปทำอะไรพี่เจี๊ยบผมนะครับ
ลูกให้จัดการเลยเหรอ ไม่รอดก่อนเหรอ
อ่าโอเค อ่าฐานที่สี่ ครับฐานที่สี่ลงกันตรงกลางนับสี่นับสี่ นะ โอเค อ่าตอนนี้ผมก็จะยกหน้าที่ให้พี่ๆที่อยู่ประจำฐานนะครับแจ้งพี่ๆด้วย สิบนาทีนะครับ นะครับ โอเคอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับผู้ดำเนินการถามเชิญครับ
เลยค่ะ
อาจารย์บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะแนะนำรุ่นพี่ให้รู้จักนะคะเชิญรุ่นพี่ข้างหน้าเลยนะคะ เชิญเชิญรุ่นพี่ข้างหน้าเลยนะคะ ค่ะค่ะเข้าแถวเลยค่ะ เดี๋ยวรุ่นพี่
ค่ะพี่สุวรรณีนะคะพี่ปอค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ใหญ่นะคะ นิดค่ะ สวัสดีค่ะออมนะคะ
สวัสดีค่ะก้อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่งค่ะ สวัสดีค่ะแน็กค่ะ
สวัสดีค่ะหลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตั้มครับ
ครบแล้วนะคะสำหรับโดยฉันเองชื่ออายนะคะแล้วก็ นิมนต์หลวงพี่แนะนำ
อาตมาภาพชื่อพระมหาชาตรี ยอสัญญา อาตมาภาพชื่อพระสิทธิจากธรรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจับฉลาก
เดี๋ยว เดี๋ยวโยมมาจะชี้แจงก่อนว่าการจับฉลากต้องเข้าต้องมีเวลาด้วยต้องจับเวลาด้วยอ่าแป๊บเดียว อดทนกับความเจ็บปวด คนที่จะอยู่ในสังคมได้ต้องมีความอดทนไหม มีไหม มีไหม เราเป็นพระมันก็ดีอย่างนี้นะสั่งได้หมดเลย และสุดท้าย จาคะคือ จาคะคือจาคะคือการเสียสละ การทำงานทุกชิ้นในสังคมในองค์กรต่างๆในหน้าที่ต่างๆทุกคนต้องมีความเสียสละเราจะมาบ่นไม่ได้ว่าโอ้ยห้าโมงเย็นแล้วถึงเวลาเราเลิกงานแล้วสี่โมงเย็นแล้ว
เราเลิกเราเปลี่ยนทาง
เราต้องเสียโอกาสแต่ละโอกาสที่เราจะสมควรเสียได้ ดังนั้นอาตมาภาพ ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เรียนรุ่นสิบห้านี่เรียนรุ่นสิบห้าอย่าเรียนรุ่นสิบห้าเป็นศิษย์พี่เป็นศิษย์พี่ หมดอ่ะหมดหมดเวลาจริงๆอยากให้ต่อเวลาสักสี่สิบห้านาทีนะเนี่ย งั้นอ่ะขอมอบหน้าที่นี้ให้โยมอาแล้วกันจ้ะเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้ความร่วมมืออ่าเดี๋ยวเราต้องไปฐานใหม่แล้วนะคะสำหรับธรรมที่สอนนะคะ ถ้าสมมติว่าเอ่อเรียนไปถึงอ่าวิชาของอาจารย์อรธรรมนะคะ สามารถใช้ได้นะคะในวิชานี้พรหมวิหารสี่สามารถเอาไปต่อในทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้องได้ แต่พอดีว่าจำไม่ได้ว่าอาจารย์อรธรรมสอนสอนวิชาอะไรนะคะ แต่ว่าหลักธรรมพวกนี้สามารถนำไปต่อเป็นทฤษฎีในวิชานั้นได้ในอ่าปีที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากนะคะเข้าแถวเลยค่ะเดี๋ยวไปฐานต่อไปนะคะ